ครับนี่เบิ่งวิธีการถักเสื้อนะครับ นี่คือเป็นงานศิลปะนะครับ ถักเสื้อแบบใส่เองแบบอยู่บ้านๆเราเนี่ยครับ งานศิลปะนี่บ่แม่นว่าสิเฮ็ดได้ง่ายๆเดะครับ
เรียนมา
เพราะว่าแต่ละคนที่เพิ่นเฮ็ดนี่ เพิ่นก็ต้องใช้เวลาการเรียนรู้ นี่แหละครับ ชีวิตและความเป็นอยู่นะครับ อยู่บ้านๆเราอันนี้ก็มาเบิ่งต่อนะครับ เพิ่นถัก
ต้องบังเสือ
เนี่ยครับใช้เวลาโดนนะครับ สั่วสิได้เป็นโตหนึ่ง เวลาสร้างขึ้นมาเนี่ยครับ สั่วสิก่อ สั่วสิถัก ก็เรียนรู้หลายๆอย่างนะครับ การที่สิเป็นผู้ที่สิใช้ศิลปะการถักเสื้อผ้าหรือถักผ้าลวดลายต่างๆนี่ก็บ่แม่นว่าสิสิบ่มีสมาธิอันใดเลยนะครับ ต้องมีสมาธิตั้งเป็นคนที่จิตใจอ่อน จิตใจแน่วแน่นะครับ
ต้องนับเด้
เพราะว่าถักไปนำ
ใช้สมองนับเด้
ถักแล้วก็ต้องนับไปนำ
นับโซ่
นับลูกโซ่ไปพร้อมนะครับ เนี่ยครับ นี่คือเป็นงานศิลปะนะครับ ก็หาเบิ่งตอนนี้ก็บ่ค่อยมีผู้ใดได้เรียนรู้จากการเรียนต่อทำสานต่อจาก
สมัยใหม่มันบ่เนาะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเพิ่นแต่ก่อนเพิ่นก็
เฮ็ดขายเนาะ
เรียนรู้จากผู้เฒ่ามาจากผู้หนึ่งสืบต่อให้ผู้หนึ่งนะครับ แต่ทุกมื้อนี่รุ่นรุ่นใหม่ๆนี่สิบ่ค่อยได้สนใจนะครับ เรื่องแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เป็นวิถีชีวิตบ้านๆนะครับ การเรียนรู้
สมัยก่อนถ้าขายตัวละห้าร้อยเนาะ
แต่ก่อนก็มีราคาอยู่ครับ แต่ทุกมื้อนี้